เรามุ่งหน้าไปเมืองมาซาว่านะครับ อยู่ในทะเลแดง จะดูแผนที่ ทางตอนบนของแอฟริกานะ โอเคถึงแล้ว ขึ้น quest ใหม่เลยครับ ไม้เท้า ในตำนานเหรอ กัปตัน เรามาถึงเมืองมาซาว่าแล้วครับ เราควรจะทำอะไรก่อน หาอาณาจักรพิเซอร์โจร ที่พยายามสร้างปราสาทขึ้นไปบนท้องฟ้า โอ้ บางทีเราควรจะถาม ผู้เชี่ยวชาญ คนที่อยู่แถวนี้นะ
Could it be?
Expert ผู้เชี่ยวชาญ พ่อได้คุยกับ เคจิแมนเหรอ ซึ่งเป็น อยู่ในโบสถ์ ที่ อยู่ทางด้านตะวันออกของ เมืองท่านี้ ซึ่งเขารวบรวมข้อมูลอยู่นะ มีข้อมูลอยู่ ไปดูซิ ไปที่ ซังชูรี่เป็น โบสถ์ของที่นี่ครับ แล้วเป็นมุสลิมเขาจะเป็นมัสยิดครับ ขอประทานโทษครับ มีใครอยู่ข้างในหรือเปล่า ไอเมน ฉันจะช่วย คุณได้หรือเปล่า คุณมาจากโปรตุเกสเหรอ พวกเราอยากจะถามคุณ บางคำถามนะครับ พวกเราแล่นเรือ มาจาก ไอบีเรียจนมาถึงที่นี่ นั่นเป็นระยะทางการเดินทางที่ยาวไกลเลยนะ ฉันจะบอกคุณทุกอย่างที่ฉันรู้ ได้โปรดถามฉันมาได้เลย โอเคเราเข้าตรงเป้าเลย คุณได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับ อาณาจักรพิสเตอร์โจนหรือเปล่าครับ เขาว่ากันว่า เป็นคริสเตียน ที่ ศรัทธาแรงกล้านะ แรง สตรอง โอ้ เชื่อฉัน คุณจะยากที่จะพบใครบางคนที่จะถามคำถามนี้เขามา ที่เมือง ที่เขานับถือศาสนาอิสลามเนาะ มันไม่ใช่เรื่องในตำนานหรือนิทานเลย อาณาจักรพิเซอร์โจร และ ตำนานของ คริสเตียนชาติคริสเตียนและทั้งหมดเนี่ย
Could it be?
ยู หมายถึงว่า มันอาจจะไม่มีอยู่จริงเหรอ เป็นเรื่องเพียงตำนานใช่ ฉัน ว่าอย่างนั้นนะ ถ้าคุณจะ คิดว่าอย่างนั้นอย่างไรก็ตาม ครับยังไงครับ ฉันไม่สามารถบอกคุณได้ตอนนี้ แต่ว่า ฉัน ก็ ยอมรับว่าคุณเดินทางมาไกลนะ หัวหน้าของ เอสเตท ที่อยู่ทางด้านใต้ตะวันตกของที่นี่เนี่ย ของเมืองท่านี้คุณอาจจะพบบางคำตอบที่นั่นนะ
May you be blessed by the will of God.
นี่เราสามารถเน้นได้ที่นี่จะเป็นการเพิ่ม พลัง ประสบการณ์ด้านการต่อสู้ครับ Battle รับไปก็ได้ฮะ โอเค ครับเรา ไปที่เอสเตทคฤหาสน์ในเมืองมาซาว่านะครับ มีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า กัปตันดูแปลกๆนะ ไม่ มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ต้องมีใครสักคนอยู่ที่นี่ ใครเข้ามาที่นี่นะ มามีโคบี้เหรอ เป็นใครเอ่ย โอ้ขอประทานโทษครับ เราเป็น นักผจญภัยมาจากโปรตุเกส คุณเป็นเจ้าของคฤหาสน์นี้หรือเปล่าครับ ไม่ เจ้านายฉันป่วยอยู่ในบนเตียง ฉันรู้ว่า คุณมาจาก การเดินทางที่ยาวไกลแต่ว่า คุณควรจะออกไปนะ โอ้ได้โปรดครับรอเดี๋ยวนะครับ มีบางอย่างที่ผมอยากจะถามคุณครับ สถานที่ที่เป็นอาณาจักร พิสเตอร์โจน มันมีอยู่จริงหรือเปล่าครับ ฮะ อาณาจักรพิสเตอร์โจนเหรอ ไม่หรอกมันเป็นเพียงเรื่องเพ้อฝันน่ะแฟนตาซี แล้วก็ตอนนี้ก็สายแล้วนะ ออกไปจากที่นี่ซะเถอะ เฮ้ยใครเนี่ย ทาฟาริไอ ที่หนึ่งเหรอ เดี๋ยวก่อน มักกะบี้ บางทีเราควรจะ บอกความจริงให้กับสุภาพบุรุษนะ ครับแต่ นายท่าน คุณคงไม่คิดว่ามัน มีเบาะแส ที่จะ ฝังทุกสิ่งให้เป็นความลับ แต่มีเพียง พวกเราเท่านั้น นะท่านสุภาพบุรุษ เอาละ คุณสามารถพูดว่าอาณาจักรผีเสื้อโจรได้ มีอยู่หรือมันไม่มีอยู่ ไม่ มันอาจ มีมากกว่านั้น ที่จะพูดแบบนั้นได้ โอ้กัปตันโลโกว่า คุณลุงเขาพูดเกี่ยวกับอะไรเนี่ยเขาพยายาม พูดเรื่องตลกกับพวกเราเหรอ เดี๋ยวก่อนนะระวังคำพูดด้วยล็อกโก้ ถ้าสถานที่แห่งนี้ เป็นอาณาจักรของผีเสื้อโจร มันก็ควร มีอยู่ที่นี่แหละ อะไรนะ ประชาชนของเมืองนี้ ได้ ออกจาก ความเป็นคริสเตียนมานานแล้ว คริสเจอร์แมน ที่คุณได้ พบได้มีอาศัยอยู่ที่นี่ เมื่อ 30 ปีก่อน จากโปรตุเกส โอ้ ก็สมัยที่นักบุกเบิก ชาวโปรตุเกสเขาได้มา สำรวจแล้วคงตั้งรกรากอยู่ที่นี่แหละครับ คิดว่านะครับ
I couldn't be happier.
โอ้กัปตัน ดังนั้นสถานที่นี้ต้องเป็นอาณาจักรของพีเตอร์โจน สุดท้ายพวกเราก็ได้ กลับไปบอก ดุกท่านดุกได้นะครับว่า เราได้มุ่งหน้ามา สู่ที่นี่แล้ว คุณลุงว่ายังไง แต่นั่นก็เป็นเรื่องที่มันผ่านมาแล้ว ความ เกรียงไกร มันก็ไม่ได้ดีสำหรับ ทุกคน หรือทุกสถานการณ์หรอกนะ ชนชาติที่เคยหนึ่งเคยเรียกว่าอาณาจักร อัสคัม อย่างไรก็ตาม พลังก็ได้อ่อนแอลง ด้วยเหตุผลของ สงครามกลางเมือง และทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ถูกทำลาย คุณ รู้ว่าทำไมพวกเรา ถึง ได้สร้างสถานที่ซึ่งเป็น มัสยิด หรืออีกในหนึ่งอาจจะเป็นสถานที่หลบภัยนะครับ เพราะว่าเราต้อง หลีกเลี่ยงที่จะเป็นศัตรู กับ อาณาจักร ออตโตมันที่มีพลังอำนาจ แต่ว่า พวกเรา ทั้งหมดเนี่ย ก็ต้อง สูญเสีย ตอนนี้แล้ว ก็คงมีเรื่องมีราว ออตโตมันเองก็ รู้ว่าพวกเราอยู่ที่นี่และก็พยายามจะทำลายเมืองเมืองนี้ ประชาชนเพื่อนบ้านทั้งหลายก็ต้องได้รับ ผล ของการ ลุกลานนะ จะช้าจะเร็วก็ตาม ทหารนับหมื่นนับพัน ก็จะต้องลุกลานดินแดนนี้ และจะเป็นจุดจบของเรา เราไม่มีทางที่จะป้องกันเมืองเลยเหรอครับ นั่นแหละ เป็นทางที่เราก็คิดอยู่นะ ถ้าเรารวมพลังกัน ให้มันมี สถาปนา อาณาจักร ที่เป็น อาณาจักรใหม่ของ อักซัม เราอาจจะ เปลี่ยนแปลง การต่อสู้กับออตโตมัน นี่โอกาสต่อสู้กับออตโตมัน เอาล่ะพอได้แล้ว มาโคบี หมดเราก็ได้พูด อาจจะได้ไม่มีอะไรเลย ถ้าเรา จนกระทั่งเราต้องหา ไม้เท้า คาถา อะไรเหรอครับไม้เท้าคาถา เซนสตาฟเป็นคาถาของ นักบุญ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจของจักรพรรดิอัสคัม แต่เขาว่ากันว่ามันได้ หายสาบสูญไประหว่างเกิด สงครามกลางเมือง ดังนั้น เราจะ หา ไม้คทาให้คุณนะครับ อะไรนะ พวกเราไม่สามารถปล่อยให้ ชาวคริสเตียน ถ้าเรา มีฉันแล้วก็มี เอลิโก้มีล็อกโคด้วย แน่นอน เราไม่สามารถปล่อยให้เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นนะ ที่นี่ หลวงพ่อว่าไงพระผู้เป็นเจ้า ต้องไม่ให้อภัยพวกเราแน่ถ้าพวกเรา ละเลยที่จะ ไม่ช่วยเหลือ คนที่ศรัทธาผู้ศรัทธาที่นี่ต้องมีความต้องการอยู่นะ นั่นแหละ ที่พวกเราจะต้อง เข้มแข็งกัน ได้โปรด ให้ผมจัดการนะครับ พวกเราไม่ใช่สิ้นหวังละ ผมเข้าใจแต่ว่า เราก็พยายาม ให้ทำอย่างดีนะครับ ขอบคุณสำหรับคำพูดดีๆนะ นี่ใครเนี่ย เจ้าของอู่ต่อเรือเหรอ เซอร์มาโคบี้ครับ มีบางอย่างที่คุณจะต้องบอกคุณ เกิดอะไรขึ้นเหรอ พวกเรา ไม่มีวัสดุเพียงพอที่จะสร้างเรือครับ เอ้าเจ้าหมายถึงไม้เอนเดอร์เหรอ ก็ กลุ่มพ่อค้าก็น่าจะ สนับสนุน มาถึงที่นี่นะ พวกเขาพูดว่ากลุ่มพ่อค้าถูกโจมตีโดย ออตโตมันเรือกองเรือออตโตมัน โอ้ทำไมมันแย่อย่างนี้ เราไม่สามารถทำอะไรได้ถ้าปราศจากไม้เอลเดอร์ แล้วคุณมี กองเรืออื่นที่จะ ทำได้หรือเปล่า นั่นเป็น พ่อค้ากองเรือที่เราส่งไปล่าสุดแล้วล่ะ แล้วเราควรจะทำยังไงตอนนี้น่ะ นั่นก็หมายความว่า ทั้งหมดที่เหลือเนี่ยเราจะต้อง ส่งไม้เอลเดอร์ก่อนที่เรา จะต้องไปตามหา ไม้คทาของนักบุญนะ คุณแน่ใจเหรอ ที่คุณจะสามารถทำเรื่องนี้ได้ โอ้ดูสิ เอาเรามีภารกิจ นำส่งไม้เอลเดอร์ ไปที่อู่ต่อเรือเมืองมาซาวะ ผมมีเยอะเลยครับ เขาต้องการแค่10 มากผมมีเป็นพัน <laughs> โอเคเราทำได้เลยครับ ครับมุ่งหน้าไปที่ อู่ต่อเรือเลย โอ้เจ้าของอู่ต่อเรือว่าไง โอ้คุณนำ Elder Wood มาให้เราแล้วจะให้เราหรือเปล่าให้เลย ขอบคุณมาก นั่นคงจะเพียงพอที่จะทำเรือได้ โชคดีนะครับ ท่านชูเอาคุณอยู่ที่นี่หรือเปล่า ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจที่จะขอบคุณคุณได้นำไม้เอลเดอร์มาให้ที่นี่นะ ผมเพียงต้องทำสิ่งที่ต้องทำแล้วครับ แล้วก็ต้องไปตามหา ไม้คทาของนักบุญ ก่อนที่จะไป ถึงที่นั่นฉันมีเรื่องที่จะให้เรา มี quest ให้ทำนะ เพราะเราเตรียมตัวที่จะป้องกัน ทั้งทางด้าน บนภาคพื้นดินและในน้ำ ป้อมปราการที่สร้างบนพื้นดิน เพิ่งสร้างบนดินแต่ ฉันเกรงว่า เราไม่มีอาวุธที่จะเพียงพอ เราขาดอาวุธ โอ้ผมเข้าใจ แล้วก็ยากลำบากที่จะได้รับ ดินปืน ที่ทางยุโรป ใช้กันจากที่นี่นะ ดังนั้น ฉันอยากพวกเราจะต้องเตรียม อาวุธ ที่หลากหลาย นี่คือนายยิน อาวุธชนิดหนึ่งครับ โอ้แล้วก็ไง ผมรู้เรื่องนายยินมันเป็นอาวุธที่มีพลังอำนาจนะครับ มันก็เป็นอาวุธที่สมบูรณ์แบบเลยที่จะต่อสู้กับ กองทัพของออตโตมันนะ ผมเข้าใจ แล้วจะได้ไปนำมาให้ ขอบคุณคุณจริงๆเลย
Welcome to our shipyard.
โอเค เราต้องไปเอานาจิน เป็นอาวุธมาให้